ระวังขาข้ามขาข้าม เอ๊บเออไปแล้วอะไร เรียบร้อย
อย่าเลย
<laughs> เป็นผู้จัดการธุรกิจบ่เนี่ยฮะ เออ
ให้ลูกน้องเพิ่นมาไปก่อนไปแล้วมาเอานี่
นอ
ไว้ไว้เด้อไว้เด้อเออเออ
อ่า
เบาเบาเบาๆครับ
อ่าผู้จัดการนั่นนี่ผู้จัดการนั่นนี่ <laughs> เอา ผู้จัดการคนใหม่เด้อเด้อ
เดี๋ยวมันคือด้วย
เนาะขั้นตอนของใหญ่สมควรอยู่ น่าจะก่อสร้างหลายปีแหละ เนาะ เอากระบุงงามเลย นี่ เป็นห้องไปนี่ สบายดียามเช้าเด้อทุกคนเนาะตอนนี้เฮาก็อยู่ที่ อ่าเมืองลามามนะอยู่แขวงเซกองเนาะเพราะว่าจะหน่อยเฮาจะเดินทางไปเมืองกะลืมเด้อทุกคนเนาะอ่าเมื่อคืนนี้เฮามาแวะนอนอยู่เซกองนี่แหละ แวะนอนเดี๋ยวนี้เฮากำลังจะกินข้าวเช้าอยู่ เขาเดินทางมาเช้านี่ กำลังตื่นนอนเมื่อคืนนี่ฝนตกเบิดคืนเลยเมื่อคืนนี่นะตอนนี้ก็มืดครึ้มเด้อคือฝนสิตก เนาะเอาเตรียมทางสิไปกะลืมบ่ฮู้ว่าสิรอดหรือบ่รถเฮานี่ เพราะว่าเขาบอกว่าเส้นทางยากอยู่ค่อนข้างยากนะ เนาะเอากำลังมาแวะกินข้าวอยู่นี่แหละ อ่าอันนี้เป็นเส้นทางที่เฮามาทางอ่าถาแตงเด้อเนาะมาทางถาแตง อ่า นี่อันนี้เฮาลวงไปอ่า อัตตปือเนาะไป ชายแดนเวียดนามเลย นี่อาหารการกินเนาะ อันนี้เป็นปิ้งปลาดุกเด้อเนาะวันนี้เราจะกินปิ้งปลาแหละ ปิ้งควายอันนี้โอ้เป็นตาแสบนะ อาหารการกิน ตาแสบเป็นตาแสบ เนาะ ผู้ใดแวะผ่านไปผ่านมาก็มาแวะกินได้เนาะอยู่ข้างทางแหละอาหาร วันนี้ เอาเนาะ ถ้าติดตามผ่านบรรยากาศการเดินทางเลยทุกคนเนาะว่าการ ไปกระลืมนี่จะเป็นอะไรเส้นทางจะยากลำบากสำใด ถ้าติดตามชมกันต่อไปเลย เอา สิกินตำยามเช้าเด้อนี่ใส่กำลังตำสมตำ สู่กินได้มาเนี่ยเนาะเอาสุดสีมือได้เลยเด้อ <laughs> เอาแซ่บๆ <laughs> เนาะ อันนี้เป็นสมพักอ่าอ่า โอ้ สบายดีสบายดี แกเครื่องเต็มเลยนะ เนาะ ต้องใส่รถสิ่ง ว่าอยู่นี่จะมีเส้นทางหลายเส้นเลย เราต้อง ไปพร้อมกับคนท้องถิ่นที่เขาเคยไป โอ้ยโย ดีแต่ว่าฝนหยุดนะ ถ้ามาฝนตกลิ้นเลยนี่ ค่อนข้างลำบากอยู่ เราต้องไปก่อนแหละ โอ้โหแซงเลย เส้นทางลูกลังหน่อยนึง เดี๋ยวยังม้วนเลยรอบนี้ โอ้โห อุ๊บอุ๊บอุ๊บ ตอนนี้คิดว่ารถติดแล้ว อ๋อตอนนี้ ขึ้นไปอยู่ใช่ละ เบียดเลยเบียดเลย อ๋อ
Yang la chot yang kalung yang at nau kaya da alu ta ame plek cho cho
เอาเสียวนั่นแหละตกลง โอ้โหคันนี้กะ เขาต้องฝ่าขึ้นไปเพราะมันสั้นอยู่ข้างหน้านี่เนาะอยู่ทางหน้านี่มันสั้น เพราะว่าเขาต้องขึ้นไปแล้ว อ๋อ ติดกันละสามสี่คันแล้ว
<laughs>
อ่า ไปได้แล้วพอสิ่งไปละ เดี๋ยวต้องให้รถสิ่งไปก่อน เพราะว่าเพิ่นกำลังแปลงทางอยู่ พอถ้าเราลงไปพร้อมรถนี้ เวลาเขาเบรกแล้วล้อจะไหลเลยนะ เขาต้อง ให้มันห่างๆกับรถสิ่งก่อน จึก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  โอ้โห สุดยอดสุดยอด เอาแซงก็สิ่งแล้ว ตอนนี้เขาก็เดินทางมากะไกลเติบแหละทุกคนเนาะ เออ เขายังบ่ฮอดเมืองกะลืมเถื่อ แต่ว่าก่อนเขาเข้าไปนะ เขาพ่อ บ้านเนาะเพราะว่าในเมื่อก่อนเนี่ยเขามาปลูกบ้านอยู่นี่แหละ แต่ปัจจุบันเนี่ยเขาได้ย้ายหนีไปแล้วแต่นี่ ก็เลยมีโอกาสที่มาพาทุกคนเลาะ ลิ่นเลาะชมเมืองเนาะภาพบรรยากาศอยู่ข้างในว่าสิเป็นอะไร โอเค เนาะ เอา โอ้ต้นอันนี้งามสุดทุกคนเลยนี่ วิวคัก นี่ อืม เอานี่แหละ บ้านเฮือนหลังนี้ เป็นเฮือนเก่าแล้ว เนาะ ที่บ่มีคนอยู่แล้ว แต่ว่า เขาได้ทุบได้หมางเลยนี่ หลายปีแล้ว โอ้ แล้วบางคนเขามาทุบเอานี่ เขามาทุบเอาบานประตูนี่ เนื่องจากว่าไม้อันนี้ ในเมื่อก่อนนี่เป็นไม้ที่ดีได้ เนาะ อาจจะเป็นไม้ที่มีมูลค่า ราคาแพงเนาะ ไม้ขะโยงบอหรือว่าไม้ดูไม้ประดูเนาะ นี่ ที่เป็นเห็ดในเมื่อก่อนนี่ เป็นเฮือนปูนเฮือนดินได้ แต่ว่าหลายปีแล้ว หลายฝ่าลาปีแล้วบ่มีคนอยู่ เนาะ เป็นเฮือน แบบบูฮานเลยแหละ ในสมัยก่อนเลยนี่ อืม เนาะพูนก็มีอยู่รุมกำลังหนึ่งได้ เนาะ มีอีกหนึ่งหลังเลยทุกคน เนาะตัวนี้ก็เป็นหลังใหญ่เลย โอ้โห นี่ เราจะพาทุกคนเข้าไปข้างในเลย ไปเลาะเบิ่งข้างใน โอ้โห นี่ คิดว่าอยู่นี่หลายปีแหละทุกคน เนาะ เราสามารถเบิ่งได้ว่าจากต้นไม้นี่นะ กินต้นไม้ใหญ่เลย นี่ นี่ต้นไม้จนใหญ่เลยเนี่ย โอ้นี่ประตูขักได้นี่เขาก่อนี่ เนาะ เป็นประตูงามได้ นี่ เป็นห้องไปนี่ โอ้โห นี่ ต้นไม้นี่ใหญ่แล้วนี่ โอ้ นี่ เกิดต้นไม้นี่เลย อันนี้เป็นห้องไปดิ นี่เส้นทางกันนะ นี่ต้นไม้นี่ใหญ่ไปแล้ว โอ้ แต่ว่าเข้ามาข้างในเนี่ยอากาศเย็นนะ ประตูอยู่นี่ เกิดหญ้าสีเขียวไปเลย โอ้นี่ โอ้โหห้องใหญ่สมควรอยู่ น่าจะก่อสร้างหลายปีแหละ เนาะ เขาก็บ่ฮู้ย้อนสาเหตุหยังเนาะ คือต้องย้ายอะนะ บางทีอาจจะบ่มีคนอยู่แถวนี้ อาจจะย้ายบ้านย้ายเมืองเนาะไปอยู่ที่อื่น เนาะแต่ว่าเราเห็นแล้วเราก็แวะผ่านมาเด้อทุกคน เนาะเราก็บ่ฮู้ข้อมูลแท้จริงได้ว่าเป็นจั่งใดอะนะ เออ แต่ว่าเราผ่านมาซื่อๆแล้วเห็นเนาะ มันอยู่กลางป่าเลยเด้ นี่ กลางป่าเลยเด้ นี่แหละ เราก็เลยแวะ ถ่ายเอาบรรยากาศให้ทุกคนได้เห็น ตุ๊กแกตุ๊กแก เบิ่งเนื้อไม้นี่ มีแต่เป็นไม้ที่มีมูลค่าสูงได้ เนาะ เพราะว่าในเมื่อก่อนนี่นะ ไม้นี่ก็จะมีหลายเนาะแล้วก็เป็นไม้ที่ดีเนื้อไม้ดีอะนะ และเป็นไม้ที่มีมูลค่าแพงได้ได้เฮาก็บ่ฮู้เลย อาจจะเนาะเพราะว่ามันเป็นไม้เนื้อดีเลย นี่ เนาะงานในเมื่อก่อนงานศิลปะ ที่เพิ่นเฮ็ดนี่นะนี่ อันนี้ เนาะ อันนี้เป็น เขาเอิ้นว่า แนวการขโมยอะเด้ เนาะ แนวการขโมยแต่ว่าเพิ่นบ่ได้เอาเหล็กเฮ็ดได้เอาไม้เฮ็ดนี่ งามได้ เนาะนี่ เป็นเนื้อไม้เฮ็ดคักเลย เออเนาะ นี่ งามงามงาม นี่เป็นบานประตูโค้งเนาะ เป็นเฮือนสองชั้นเลยนี่ โอ้เฮือนสองข้างหลังใหญ่อยู่ได้ นี่ โอ้ เนาะ เบิ่ง คันไดนี่ โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวจะลองพาทุกคนย่างขึ้นไป เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆย่างขึ้นไปเบิ่งข้างเทิงเด้อทางเทิงว่าจะเป็นอะไร เป็นเฮือนสองชั้นคักได้ทุกคนนี่ อือหือ คันไดนี่ หมดลาย เออ แต่ว่าต้องระมัดระวังนะยันผาตกลงเลย อาจเจ็บได้ นี่ เห็นบ่แนวการขโมยเพิ่นนี่ จะเป็นไม้เลย อืม เนาะ คนในเมื่อก่อนเนี่ยก็มีสีใหม่ลายมือ คักลาย เนาะนี่ โอ้โห บรรยากาศทุกคน เนาะ อืม ถ้าว่ามาคนเดียวกลางคืนนี่ถือว่า ร้อนชิบหายเลยทุกคนเลย โอ้ยไปกะมาแล้ว อืม ใส่สังกะสีปุ๊บ อันนี้เป็นครัว เอาคิดว่าเราจะออกแหละ เราจะได้เดินทางต่อด้วยทุกคนเด้อ เราจะออกจากป่าก่อน อยู่รถลายอะ เอา เดี๋ยวติดตามภาพบรรยากาศต่อไปเด้อ เพื่อนๆหลังจากที่เราเดินทางมาไกลเด้ นี่ แต่ว่าเขาจะข้ามบักอยู่นี่ต้องรอถ่าหน่อยนึงเนาะจะข้ามบักอยู่นี่ แล้วเพิ่นให้เขารอถ่า เดี๋ยวเขาจะแวะพักผ่อนอยู่นี่กินน้ำกินในเนาะนี่ คนแถว มาจากเมืองอื่นนะจะเข้าไปในเมืองนี่เขาก็มาพักผ่อนอยู่นี่ รถแต่ละคันนี่นะ คันนี้มีน้ำมันนำเตรียมไว้เนาะ บางที่อยู่แถวเมือง กะลืมราคาน้ำมันอาจจะแพงนะเนาะเขาต้องซื้อไว้เนาะ <laughs> นี่น้องๆเพิ่นนั่งพักผ่อน
ซีเด้อซี
นั่งพักผ่อนอยู่นี่ อ่าพักกันมาแต่ไสแล้วนี่นะ
ฮะ
พักกันมาแต่ไส
มาแต่ปากซอง
เออมาเฮ็ดมาเฮ็ดเวียกอยู่พี่วะ
พี่มีมาเฮ็ดเวียกอยู่ปากซองสิว่าสิเมื่อบาน
เออบ้านบ้านเจ้าอยู่กันกะลืมพุ
แม่นแม่นใกล้กับลืมใกล้ชายแดน
เออเนาะไปเฮ็ดเวียกอยู่ปักซอง
แม่นแม่น
แดนหนาวเนาะ
เจ้าเจ้า
เออเนาะนี่น้องๆเพิ่นเฮ็ดเวียกอยู่ใน
แม่น
เมืองปักซองพุ่นอยู่แขวงจำปาสักพุ่นแหละ
เบิ่งเอารถราง
ไอ้จะกลับเขามายามบ้านยามเมืองนี่เออจักจักชั่วโมงเดินทางมา
อืมแม่นแม่น โอ้ ประมาณแต่นี่บ่
อันเจ้าเดินทางมานะแต่ปักซองนะ
โอ้แต่ปากซองสิว่าฮอดเมืองก็ ประมาณสี่ห้าชั่วโมงประมาณ
เออเจ้านอนอยู่ซีกองนี่บอกเมื่อคืนนี่หรือท่าแตง
บ่เมื่อแต่อันนั้นเลยแต่ปากซองเลย
มาแต่ปักซองเลยออกแต่เช้าเนาะ
แม่นแม่น
เออเอาเอาสิได้ไปก่อน
อ่าเจ้าเจ้าเจ้า
เออ แวะทักทายสบายดีน้องๆเพิ่น เดี๋ยวจะขึ้นบักแหละเดินทางต่อ เก็บรถไว้อยู่นี่ก่อนนะ โอ้ต้องล่อถ่าเนาะ โอ้ ตอนนี้เรากำลังจะข้ามไปเซ่ได้เนาะ อันนี้เขาเอิ้นเซ เซกองเนาะ อ่าเซกองจะข้ามไปกระลืมนี่เพิ่นใส่แพได้ข้าม เนาะ เอาทีมงานเรากำลังถ่าอยู่นี่ อ่า นั่งถ่าต้องไปเป็นคิวเป็นลำดับนะ นี่เป็นมาหอดแล้วได้แบบนี้ เออ น้ำไหลแห้งอยู่เลยลำเซนี่โอ้งามอะไรธรรมศาสตร์วิวนี่ งามเลยนี่ เอาอันนี้เส้นทางข้ามไปกระลืมเลยทุกคน นี่ก้อนหินนี่ โอ้โห มาหอดแล้ว ชึบชึบ
มาแล้วมาแล้ว
สามขั้นในรอบนี้ โอ้เพิ่นสิใส่จักขั้นเด้หอบนี่คือหลายขั้นแต่ยังนี่
ได้เทื่อละสาม
ฮะได้แต่ละสามบ่ แย่เลยซะ เออ โอ้ขั้นนี้ครบเครื่องเลยนี่นะ เอาเอาดูเอาดูนะขั้นนี้
โอ้คักเนาะ
<laughs> ให้ลงก่อนเด้อให้ลงก่อนเด้อ
สุดยอดเลยนี่นะ
เอา
เป็นตามมาอยากแตะมันคือเด้ อ๋อสุดขับรถได้ดิเนี่ย
เอา
โย่ เอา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 
กลับชุดรถเพิ่นเนาะ เออ นี่ ระวังขาข้ามขาข้าม เอ๊บเออไปแล้วอะไร เรียบร้อย ต้องขึ้นไปแต่ละสามขั้นนะ อืม นี่อันนี้เป็นเหือสองลำเอามาประกบกันเอาไม้กาดทางกลางนี่ โอ้ผมจะเห็นเป็นหลอกเป็นหลอกขึ้น อือหือมีบ้องอีกได้นี่ ติดโหลดเลยประจำโหลดเลย เอา เออขั้นได้บัดนี่
คันนั้นได้บ่บ่ไปวะ
โอ้เฮาสิตาไปผมกันบ่ เออได้ได้ เออบ้องก็ไป กอกกับเดอะเนาะกอกบ่เขาเอิ้นหยังภาษาเฮา ประจำโหลดเลย เมื่อยอยู่ไสเอาอยู่หัน <laughs> เอาเอาหยอกเพิ่น ฮะขึ้นมาแล้วบาดนี้ เอา เอา ไม่คิดว่าสิครับขึ้นมาเลย <laughs>
เป็นยานแบบผิดพลาดไปเลย
เอ อ
นี่คือปลอดภัย
เพื่อความปลอดภัยเนาะ
ไปเลยก็ฮอดเลยก็ดี ยันบ่ฮอด
<laughs> เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้ออย่าลอยน้ำเนาะ คำมันลอยน้ำนี่ไข่ได้ยันแต่มันจมน้ำเลย เอาให้เพิ่นไปก่อนเนาะ เอออันนี้เพิ่นซื้อรถหน่อยเพื่อตอนลูกได้นี่เนาะ และซื้อมาแต่เสกองหมดแล้ว เอา รอบหน้าเอาสิไปรอบหน้าของเฮาสามคันนี่ถาก่อน ไปละ ทางนั้นก็ถาได้เนาะ ทางนั้นก็ล่อถาอยู่ไปปุ๊บทางนั้นก็มาต่ออยู่ได้มาเนี่ยเออ
แม่น้ำ มีทางหา
นี่
ไหลนะ
อ่า โอ้ยไปแล้วบ้านนี่ เอาอยู่พุ่นกระทะ ไปจอดทางพุ่นปุ๊บทางพีมาต่อ เอาอันนี้เป็นผู้จัดการบ่ เป็นผู้จัดการธุรกิจบ่เนี่ยฮะ เออ
ให้ลูกน้องเพิ่นมาไปก่อนไปแล้วมาเอานี่
นอ
ไว้ไว้เด้อไว้เด้อเออเออ
อ่า
เบาเบาเบาๆครับ
อ่าผู้จัดการนะนี่ผู้จัดการนะนี่ <laughs> เอา ผู้จัดการคนใหม่เด้อเด้อ
เอ็ดเอเวอร์คือ
เนาะขั้นเท่าไรขั้นเท่าไรเจ้าเก็บนะ
ก็บ่แพงคันละสามพัน
เออคันละสามพันเนาะ
เพราะว่าน้ำมันไหลแห้งนี่โอ้
น้ำไหลแห้งเนาะ
เพราะว่าถ้าว่ารถเขาเป็นอันนี้นะเฮาเบิดรับผิดชอบนี่
อ่า เป่าจัง จัดการเราได้เงินหลายนี่ปุ่นเลยปุ่นเลย เอาเอากำลังหยอกกันเล่นเด้อเพราะว่าตอนนี้เขากำลังรอถ่านะ รอถ่าเพื่อเขาจะกลับมาแหละ
รถหามันโดนทุกคนเลย
เออก็เลยมานั่งทาอยู่ห่มนี่แหละเออนั่งหยอกกันเล่นเด้อเนาะ เอาอันนี้เป็นภาพบรรยากาศการเดินทางโอ้ยมีมวลมีซืนหยอกแซวกันไปน้ำเนาะเพื่อ คลายเครียดบ่ได้จริงจังอีหยังหลายเนาะเออเพื่อบ่มือให้ในการเดินทางแต่เฮาซีเรียสหลายเครียดหลายบ่ได้เนาะการเดินทางนี่นะเออมันบางอย่างก็ต้อง ปล่อยไปตามสถานการณ์นํเนาะเออบ่แม่นว่าปล่อยใจไปกับกับสายลมได้เนาะแต่ว่าปล่อยใจไปกับธรรมศาสตร์ <laughs> เอาว่าหยอกเด้อ เนาะนี่ เราต้องขึ้นเป็นลำดับเด้ ขึ้นเป็นลำดับเป็นเทื่อละขั้นเอา โอ้สบได้ โอ้โหหลุดเลยไหม อันตรายอันตราย ดีแต่ว่ารถขึ้นก่อนได้จึงหลุด มันจะอันตรายเลย โอ้โห อันตรายเนาะ ไปทางหน้าก่อน ไปทางหน้าจังว่าทางหลัง <laughs> สั่งเอา คือห่างแต่นอ ว้ายจับให้จับจับถ่ายให้นี่จับถ่ายให้นี่ ขนาดไปหันหนึ่งไปป่ะ เออรถรถคันอ่ะ
คำนี้ยับมาที่นั่นยังไง
โย่
โอ้ย
โต้น้ำเด้
อีหยังหันก็ใส่เหล็กโอ้
ปิดไหมปิดจักไหมหมอดจักไหม
ใส่เหล็กว่าแม่ อย่าเลย
<laughs> เอา เป็นอะไร
แรง
เอาไปแล้วบาทนี้
หรือว่ากันตัวแรงให้เจ๊ตอน
เตรียมเดินทางอะได้บาทนี้ เอาเวลาขึ้นมานี่ต้องระมัดระวังได้เนาะ เออ เอาจังได้จังได้
มันให้เขาอยู่เบื้องนี้นักเด้อ
เออ ตายแล้ววัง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 เลยบาทนี้
ไปได้คน
โอ้ไปแล้วบาทนี้วังวังแล้ว เอา มวนสุดมานี่
เอาเป็นเรา
<laughs>
ไม่กูกับพี่โอ๊คเจ้า เรากี่ดอยดอยตาย
เอาไปแล้วบาทนี่
ได้มาเลยจืนลือเด้ออันเลย
โอ้บรรยากาศนี่สุดยอดเลย อยู่นี่มีคันเดียวถ่านี่ ขึ้นไปนี่คันรับสาวพันกีบได้แต่รถคอยผู้เพิ่นสิเก็บเท่าใด มันใหญ่เด้อ นะ จืบจืบจืบอะไร
ตะกองไง
เออ
ลืมเลยเหรอ
เนาะ อ่า ต้องใส่แป้นได้เนาะต้องใส่แป้นเออ เอาคันใดก่อนคันใดก่อน
เลิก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 
ของข่อยก่อนบ่ เอาเนาะขึ้นมาหอดแล้ว เขาแลนคอยบ่ได้นะ ต้องแลนแห้งหน่อยหนึ่ง เออ ไป ชึบ
อย่างนั้นวันนี้
คันนี้เตรียมขึ้นบัดและเราจะเดินทางต่อแล้วบัดนี้ เอา เดี๋ยวติดตามภาพบรรยากาศการเดินทางต่อเลยเด้อ เนาะเอาบ่มีเงินหน่อยเพิ่นนะ ไปคันเดียวเนาะรอบนี้เนาะ ลุบแล้วรอบนี้ <laughs>
เจอคันเดียว
ต้องรอถ่าเนาะ เออเอาขอบใจหลายๆเนาะโอ้หายใบเดียวได้มาบักหลายใบเลยบาทนี่ เนาะ เอาขอบใจหลายๆเด้อ ตอนมาสิอุดหนุนใหม่ เอาไปเอาบาทนี่ คันละเศร้าพันกีบ เอาหมดแล้วกลับเลยได้ขนาดบาทนี่ อ่ะยังแต่เฮาบาทนี่ ลุยต่อเฮา ไป โอ้โหจักชั่วโมงแล้วก่อน ชาลาลา อันนี้คือความสุขการเดินทางได้ที่เราได้เห็นสิ่งแปลกใหม่ และก็เราได้สัมผัส กับบรรยากาศ การผจญภัย แอคชั่นนะ เออ ลุยพุ่นละ